ใครเคยเจอปัญหาการโดนทักแบบนี้บ้าง
ตัวหอมเชียว แต่ทำไมหน้ามีแต่แบบริ้วรอยแบบนี้ล่ะ ริ้วรอยแบบนี้ทำไมหน้าแก่จังหน้าแก่จัง โอ้โห เหี่ยวเชียว โอ้โห เหมือนอะไรเนี่ย ตายแล้วไม่กระชับเลยโอ้ยมันแย่มากนะ มันต้องมีครีมที่บ้านมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่รู้จักใช้สักบ้างใช้สักบ้างสิ
และนี่แหละครับที่ผมต้องกลับมาดูแลหน้าตัวเอง มันเป็นขนาดนั้นเลยเหรอ แต่ก็คงจริง และผมไปเจอตัวช่วยดีๆมาผมเลยมาบอกต่อ ตัวนี้เลย เครื่องนวดหน้าไฟฟ้าตัวดังใน TikTok ตอนนี้ลดราคา flash sale เหลือไม่ถึง100เองนะ89มั้งรีบกดไปดูในตะกร้านะ ภายในจะประกอบไปด้วยหัวบนหัวล่างหัวและหัวกลาง มึงจะบ้าเหรอ มาดูหัวแรกกัน
จะเป็นหัวที่ยกกระชับหน้าขึ้น
แน่ดูมีความรู้ ให้ยกขึ้นนะอย่ายกลงนะ เหี่ยวไม่รู้ด้วยนะ ในบ้านมีครีมเซรั่มอะไรจับมาทาให้หมดและก็อย่าลืมตัวช่วยดีๆของเรา แต่กูทาไปแล้วกูลืมเปิดเครื่อง มาเอาใหม่
มันก็จะสั่น สั่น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 
มึงก็ทำไปเล่นซะทุกอย่าง
ยกขึ้น
ดันขึ้นดันขึ้นจนเซรั่มหรือครีมมันซึมเข้าไป มันเริ่มซึมและซึมแล้วทุกคน ตึงและตึงเข้าไป
นวดหน่อยนวดไป นวดไปนวดไป
เปลี่ยนข้างบ้างเพ่แล้วก็ทำเหมือนข้างเมื่อกี้
นี่ยกเข้าไป
หยดหรือเท
ยก
และก็อย่าถูขึ้นถูลงนะ ให้ใช้ดันขึ้นแล้วยกออกเอา แน่เพลินเลยสิ ปาดขึ้นจมูกไปหนึ่งดอก
มันก็จะซึมเร็ว
ต่อไปมาดูวิธีการเปลี่ยนหัวนะ
ก็ ออกเลย
บิดแล้วก็ดึงออก
ได้แล้ว
ใส่แล้วก็บิดเข้า
ง่ายมาก
ง่ายมาก ทำอย่างนี้สักอาทิตย์หนึ่งหน้าหายแก่แน่ ขอตัวไปนวดต่อก่อนนะทุกคน สนใจกดสั่งในตะกร้าได้เลย